มาเด้อมาเด้อครับพี่น้องแม่มวยอยู่เชียงใหม่ครับมากินต้มอ่าตีนหมูนะครับพี่น้องชาวยูทูบทั้งหมดนะครับเนาะ อ่านี่นี่ได้ป่ะ ตอนนี้ชงใส่กำลังเกือบเกือบอยู่นะ นี่ครับ กลับกล้อง โอ้โหหน้าตาน่ารักเป๋ใจเขาละ สวัสดีครับพี่น้องเออเนี่ยมาหนึ่งคนละ แต่ในมนจะกินคือมนอยากกินแบบว่าไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ต้องแบบว่าเปื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยนะไม่อยากมาตุ่มมันนี่นะอืมได้นะ
不有。
อืมเดี๋ยวนี้อืม
嗯，เอาหวานมาเลย
เออเสร็จแล้วนะเออเสร็จแล้วนะมา
คนสิเนี่ย เนี่ย
อืมหาสาวๆวันนั้นก็กลับคนกับนะ เออสาตักมา ตักเอาแต่ตีนหมูหางหิงก็ได้อันปุ๋ยมา อันนั้นเอาอันนั้นอันอันเป็นพูดเนี่ยเอาเนี่ยอันนั้นเอาลงไปเฉยๆ อืม
นี่ครับ
เอาเป็นตีนหมูนั่นนะเออเป็นตีนหมูหมูทางสิงกันทำไมข้าวหอมใส่ทั้งตัวนะเบี้ยเออขึ้นลงไปมามา ซึบลงไป เฮ้ยนี่อยู่สารพีเชียงใหม่ครับ นี่เออน่ะใส่น้ำพอ ตั้งน้ำน้ำตัวใส่เต็มหม้อนั่นแหละ คนกินลงคนคนคนถึงจะไม่มีตังค์ก็ทำอย่างนี้สินานเราไม่ได้กินเนาะ เออ
ครับไม่แล้ว
โอ้มันหันน้ำเอามาเอาหมากกระส้มทางสิงก็ใส่มาเลย ดูมือจ่อมาทางไหนฮะนี่
เอาเลย
เมื่ออะไรไงเสื้อก็ถ่ายสดๆอยู่อาจารย์อ่ะผมมันจะยินของไร ฮัลโหล อาจารย์ เมื่อสมาประมวลสองดง จ้ะ อันนี้
อืมไปเลยครับ
สวัสดีครับพี่น้องโอ้โห เห็นป่ะก้นก้นก้นไปเหล็ดลำไยในหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะ น่ารักติดใจเลย อยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ เพราะว่านานแล้วไม่ได้ไลฟ์สด มาคืนลำไยสองสามวันในหน้าจน
ผมไม่อยู่มา
โป้งตั้งไว้นั่นแหละ
ไปกินเลย
ฮัลโหลคนร้อน
ผมกินเลย
เออเว้ยนั่นนั่นนั่นไปเว้ยนั่นนะเอามาหวานอ่อนทั้งไปช่องไว้แล้วอ่า ฮ่าหล่อมากเลยเนี่ยม้วนตัวจริงเป็นแบบนี้เลยนะตาเอิดๆนี่นี่ครับพี่น้อง ยี่สิบแปดเกาะจะเลยครับ มา เรื่องจริงก็คือเรื่องจริง ต้มขาหมูแล้วก็ใส่หน่อไม้ป่าที่มอนไปหามาเมื่อวานนั้นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงไปให้น้องคนนึงก่อน เขาไปเอาช้อนมาอะไรร้อนเดี๋ยวแป๊บนึง
ตายหมดอะ
อืม
ไหนไหม มาไหน
ตั้งไว้เลย มาบ้านอ่อนปุ่นนะก็ นี่เป็นช้อนกลาง อืม นี่เป็นช้อนเข้าปาก
นี่ข้าวเหนียวครับ
<laughs> ข้าวเหนียวมีเอ็ดเนี่ย ไหลเยอะนะเด้อ
นั่นแหละ
<laughs> ไม่เห็นเป็นไรเลย เนี่ยฮะหน้าตาก็ได้เราบิดจะมันหันเนี่ยอาโลเว้ย ฮะ อย่างก็
มี มีสาวคน
เออเศร้าก็ก็แค่ลีมันใน ยูทูบ นะ ขอบคุณมากๆนะครับทักทายเขามาได้เลยนะทำอะไรกินข้าวอ่ะอ่าต้มขาหมูแล้วก็เอฟ อ่าแซ่บอีหลีแม่นนะครับแม่นนะเมื่อนานเราไม่ได้เจอกันใน ยูทูบ มนก็โมได้ทำงานเพราะว่า ช่องเก่ามนเสียไปแล้วมนก็ขาดรายได้มันก็เลยมารับจ้างเขาแถวเชียงใหม่เนี่ยนะครับนั่นคือเรื่องจริงนะ อืมอืม กลับไปเลยที่เตรียมมาอยู่ตรงไหนเราแค่น้ำมาก่อน
เนี่ยเนี่ย
คือ
เอาเลยครับ
ตักไม่ตั้งอะไรพวกมาขายตอบกันได้นั่นน่ะที่นี่นั่นน่ะพวกตักที่ไหนพวกตักไหน
เนี่ย
อืม แล้วก็เขาก็ตักใส่ในบ้านเขาเหี่ยก็เอาช้อนกลางตักที่ไหนนี่ สั่งสอนไปอย่างเดียวไม่รู้ว่าเขาเฮ็ดตามหรือเปล่านะครับ เขาไม่อยากออกกล้องว่ะก็เป็น เป็นใครก็ไม่รู้มาจากไหน มาอยู่นั่นแหละว่าเตี้ยๆเนี่ยเห็นป่ะ สึบสึบสึบต้มขาหมู มากันแน่ อืม อร่อยครับ
อืม
อืมบะหมักกูดเมื่อกี้เจ้าเมื่อกี้มาหรอลืมถามมาหมักกูด มันหอมกับแอนกับมากันมา
ครับ
หามีกันไหนกันนะตั้งตั้งตุ๊กเก้านะกะมากะมากะตาเดียวตึกใหม่เฉยเลยเนี่ยมาซ้ำเสียไป อืมตั้งตุ๊กเก้าไหนก็อร่อยนะ โอ้โหเฮียต้มต้มต้มขาหมูไม่ได้ใส่บะหมักกูดนะ เออเจ้าอะ ตอนนี้อยู่อะไรอยู่เชียงใหม่ครับ อยู่เชียงใหม่ อยู่สารพีเชียงใหม่ <laughs> อืม ใส่น้ำในอีกนะ อืม นี่แล้วก็ใส่น้ำมันนิดหน่อย นี่ลืมใส่ว่าหมักกูด <laughs> ลืมใส่หมักกูดนะครับพี่น้อง อืมนั่นแหละ อ่ะเมื่อกี้กำลังใส่พุทธนาก็อิดเราอิดมอไปสังเนี่ย
แซวไหม
สาวไม่ได้ ยังร้อนอยู่ครับพี่น้อง สามสิบคนสวัสดีครับขอบคุณครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับ อยู่ตัวคนเดียว ยังสดยังใสอยู่แล้วเดี๋ยว <laughs> อ่านตอนนี้เนี่ยฮะ อยู่เชียงใหม่ค่ะสารพีเชียงใหม่ ใน TikTok ใน Facebook YouTube นะครับตอนนี้ YouTube ในมนสร้างช่องใหม่ขึ้นมาก็ ตอนนั้นนนมาประเทศไทยครั้งหนึ่งใช่ไหมมนก็กลับไป มันกลับไปบ้าน วันนั้นวันเอาน้องน้ำอุ่นมาผักแล้วก็กลับไปกลับไปแล้วก็กลับมาใหม่ โดนยุงกูอย่าเตียวเฮ้ย หน่อไม้ที่หามาจากบนเขาเมื่อวานเนี่ย อ่า แชร์ให้หน่อยนะครับแชร์ให้นิดนึงนะครับเผื่อว่ามนจะขึ้นเจริญเติบโตขึ้นมาเหมือน เหมือนสองเก่านะครับ ตอนนี้ที่เลี้ยงใจมนก็หายไปสักพักอะ เพราะว่า สองสองเก่ามันหายไปแล้วก็ เงินเข้ากระเป๋าก็ไม่มีมนก็ต้องไปรับจ้างเขาอะครับ อันนี้พูดเรื่องจริงนะ อันนี้นะน้องสาวอ้วนมาให้พันหนึ่งอะมนก็เลย ซื้อกินขาหมูสักหน่อยนะไม่ได้กินอะ แฟนพี่มนมาด้วยเหรอคะไม่ไม่มีแฟนแล้วค่ะแฟนก็มาอ่ะก็เลิกลากันไปแล้วก็เขามาตั้งแต่นู้นแล้ว นี่มนอยู่นะคะอยู่เชียงใหม่ค่ะ อืม แต่มันได้สู้ต่อไปครับ คือ มันดีนะมันยังสร้างบ้านได้ไว้อ่าไว้ไล่ที่ อ่าที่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 เกซี่น่ะมันสร้างบ้านได้หลังหนึ่งแล้วก็มันก็มีวันช่วยก็มันไม่มีเงินอ่ะมันก็ต้องเข้ามาทำงาน แล้วก็มาสร้างอยู่ทุกวันใหม่ก็ทุกคนเขาก็ อยากเห็นมนมนก็เลยสร้างมา บางคนเขาบอกว่ามนเสียแล้วอะไรเงี้ยโอ้โห
เอ็มกินก็ เอาเลยตัวกำมาเดียวนะ
เออก็ห้ามตักปันละห้ามตักเสร็จแล้วแต่เมื่อออกกองนั่นมันก็ฮิตมันก็เอาไปนะ
เอ็มกินก็ เนี่ย อันนี้ กินกับอันนั้นนะ
อย่าไปฮึดเลยอ่ะ
กินก็ เรื่องเมื่อวันนะไป
อันเมื่อมาก่อน
ในในบ่บ่มละอืมเชียงน้ำละบ่มีใครนะ
อืมปล่อยฮึดหรอกฮะ
ทั้งที่มาอยู่จำเนี่ย
ไม่น่าใส่บนนุ่งหนูลีฮะ คือเอากันมากกว่าเหือแป๊บเดียวนั่น
อะไร
ก็เอ็มกันไง แล้วทำเมื่อเขาเมื่อเขาคืนแล้วมันก็ประมาณเหมือนนะ
อืม
อืม
มาอยู่ก้างอ่ะ
อืม อืมเอาเรื่อง เดี๋ยวบนอารมณ์มันเดี๋ยวบนจึงนุ่งนุ่ง ไม่มากกว่ามาคำเลยหรอก กินอร่อย อ่ากินอร่อยไหมคะว่าจาก ปลา ปลาปลาสุนันเนี่ยปลาสุวรรณ ปลาสุวรรณะเนี่ยฮะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาขอบคุณมากๆจริงขอบคุณครับแล้วก็เจ้าที่ครับจริงๆขอกลับขอบคุณจริง สบายดีไหมคะทุกคนนะฮะรับชมจาก อ่าอุบลราชธานีนะครับ ของไทยครับ ขอบคุณมากครับ ส่วนมาก เอฟ ซี มดก็เป็นคนไทยทั้งนั้นแหละแล้วก็ คนไทยใหญ่เขาก็มีแต่ TikTok กันทั้งนั้น ก็ได้เลย เลือกปนันเป็นเนื้อเป็นหมูสามชั้นน่ะ น้ำมัว
มันจังมันจังกินขา
อืมจังน้ำปลา
กินขา
น้ำปลากับฮักย่างขดหน่อยหน่อยเมื่อ
อะไรมาก
นี่นั่นน่ะน้ำป่วยเดี๋ยวมันไปกินแล้วอยู่นั่นน่ะแต่น้ำมองปันแหละ
อะไรกัน
ให้นางกินต้มห้ากันไหนหรอ อันนี้ทุกวันที่ห่วง
มันกินที่ไหนกัน
ฮัลโหลให้คุ้ม <laughs> ยุ่งเยอะครับพี่น้อง ทักทายเข้ามาเลยนะครับนั่นก็มนจะตอบลังไหม
กินอยู่ได้กัน เรื่องละ
เอามามาขวดน้ำปลาด้วยนะ ขวดน้ำปลาดูเออมีหล่ะห้ามจ่อ
ส่วนน้ำมันมาป้าล่ะ
ยี่บอกก็ได้มันเคยกินน้ำอยู่
มามาอยู่ โอเค
สวัสดีทุกคนนะครับนะครับสวัสดีครับ สิบหกก็ เพราะว่าหมนก็ไม่เคยไลฟ์สดนะ ก็หมนจะไลฟ์สดแบบนี้แหละ แล้วก็ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับมนจะทำคลิปสม่ำเสมอเดี๋ยวตอนนี้มนก็อยู่คนเดียวแล้วก็คือเป็นแบบนี้แหละบางทีลุ่มมองลุกมังนะคนเราอะเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณมากที่ให้กำลังใจมนตลอดมานะครับมนก็ลาพี่น้องไปก่อนครับ ยุ่งเยอะอะขอบคุณมากครับพี่น้องขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับนะแฟนเพจแล้วก็บอกเลยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณจริง
ยังก็
ๆยังไหม